สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำปักหลังของเดือนพฤษภาคมแล้วนะอ่ะมาดูกันค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลขอไพ่พลังงานของคุณ ชาวราศีตุลลัคนาตุลขอไพ่พลังงานของคุณ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญฮะ คุณ คุณ คุณมุ่งมั่นเกี่ยวกับเป้าหมายในชีวิตมากกว่า เรื่องงาน เรื่องเงิน นะคะ อือฮึ คุณมองทุกอย่างด้วยเหตุผลเอามากๆ เหตุผลจริงๆ คุณตระหนักถึงความสำคัญของ ของเรื่องของเหตุผลที่จะใช้ในในชีวิตของคุณมากกว่านะ เนี่ย ราชินีถือเหรียญเนี่ย อืม ทีนี้มาดูว่าคุณเจออะไรกันมาบ้างค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล High Priestess และหนึ่งไม้เท้า มันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างของเรื่องความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ ทำให้จุดประกายความคิดของคุณอะไรบางอย่าง เกิดเป็นไอเดีย เกิดเป็นความคิดในการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ของคุณ ขอดูสถานการณ์ แล้วคุณเจออะไรกันมาอีกอะ มันเป็นภาวะที่คุณรักใครมาก มากเลย มากมากอะ มากจนแบบสุด แล้วคุณความอดทนของคุณมันสิ้นสุด อืม แล้วคุณไปเจออะไรกันมากับเหตุการณ์นี้ Hierophant ต้องมาจริงๆด้วย บางท่านคือชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ Hierophant เป็นเรื่องของการตระหนักในเรื่องของคุณงามความดีของเหตุและผล ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่รักซ้อน คุณมองว่าคุณต้องคุณพอแล้วกับการรอความสัมพันธ์ตรงนี้กับเขา คุณรู้สึกว่าคุณเต็มที่แล้ว คุณอยากกลับมารักตัวเองไปโฟกัสเรื่องอื่นในอนาคตดีกว่า แต่ถ้าเป็นรักซ้อน คุณรู้สึกคุณอยากทำทุกอย่าง คุณเอาเหตุผลของคุณงามความดี มา support ความคิดของคุณในการที่คุณ เดินออกมานะคะ อืม แต่ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ของคุณตรงเนี้ยที่ที่ที่เป็นอยู่เนี่ย มันยังมีความรักหลงเหลืออยู่นะ อืม แล้วคุณเจออะไรกันอีกบ้างจ๊ะ ห้าดาบ ยังไม่สุดหรอก ยังตัด ยังตัดไม่หมด ความรู้สึก สถานการณ์ต่างๆ ก็ยังตัดกันไม่หมด ยังไม่ขาดนะคะ อืม ตอนนี้เขาคิดยังไงคะ กับชาวราศีตุลลัคนาตุล สามไม้เท้า สี่เหรียญ สี่เหรียญเป็นไพ่ของการรักตัวเองนะ เขารักตัวเขาเองอ่ะ เขารู้ว่าเหตุผลที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นเหตุผลที่ เขาไม่ได้ผิดอ่ะ เขาถูก อืม แต่ลึกๆเขารอโอกาสอะไรบางอย่าง ในการที่จะ เหมือนเขารอ มัน มัน มันไม่เชิงรอ เหมือนเขามองว่าถ้ามีโอกาสได้คุยกัน ก็คง ก็คงค่อยคุยกันละกัน ไม่ได้คาดหวัง เขาไม่ได้คาดหวังในเรื่องของอนาคตของความสัมพันธ์ตรงนี้ เอาง่ายๆ อืม แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ หกไม้เท้า หกเหรียญหกไม้เท้า อือหือ สามถ้วย ความสัมพันธ์ของพวกคุณชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ตัวเขาเองเนี่ย ตัวคุณกับตัวเขาเองเนี่ย บางคนมีเรื่องของภาวะของ เอ่อ ผลประโยชน์ การเงิน อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน มันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้พวกคุณมีโอกาสได้ไปเที่ยว ได้ไปอยู่ด้วยกัน ได้ไปคุยกันแบบสองต่อสอง แต่ถามว่าโอกาสนั้นจะมีการได้ปรับความเข้าใจในเรื่องที่ไม่เข้าใจกันไหม ไม่มี แต่แค่จะได้คุยกันนะคะ ได้คุยกัน ได้คุยกันเท่านั้น มีเหตุการณ์ที่จะต้องได้ใกล้ชิดกันเท่านั้น อืม อืม ความสัมพันธ์อื่นๆยังไม่มีอะไรที่คืบหน้าไปกว่านี้นะคะ อือฮึ ขอสรุปสถานการณ์อีกใบสิ The Empress แปลว่าบทสรุปของการคุยกันระหว่างคุณกับเขา มันเป็นสถานการณ์ของการคุยกันที่ดี ถ้าจบก็จบด้วยดี ถ้าจะเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจ แต่ The Empress เป็นไพ่ของการถ้าในเรื่องของของการเจรจานะ คือคุณจะได้รับความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายแหละ มีความสุขทั้งสองฝ่าย เอาง่ายๆนะคะ อืม โอเค ทีนี้มาดูการงานค่ะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุล มีการจะได้เลื่อนระดับพัฒนา เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการได้พิจารณา แล้วถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวหรืออะไร คุณมีการได้ขยับขยายร้าน มีการขยับขยาย เอ่อมีการขยับขยายธุรกิจของคุณที่เป็นอยู่ จะมีลูกค้าเก่าๆเข้ามาหาคุณคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะ การเงินค่ะ ราชินีถือไม้เท้าก็ไม่แย่ หนึ่งถ้วย ไม่แย่เลย แปดถ้วย มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน มีเงินเข้ามาไม่ต้องห่วงเลยค่ะ มีเงินเข้ามา มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณในเรื่องของการเงิน อืม เงินไม่ขาดมือนะคะ คนโสดตุลกันบ้าง คนโสดตุลมาดูซิ คนโสดตุลจะเป็นยังไงกันบ้างคะ นี่ไง สิบเหรียญ คุณจะเจอความรักทางโซเชียลมีเดีย จากคนที่เคยส่องคุณบ่อยๆนี่แหละนะคะ อืม สถานะไม่ชัดเจน โอ้ย สองดาบ สถานการณ์นี้ยังไม่มีอะไรชัดเจนหรือพัฒนาขึ้นนะคะ อืม แล้วแถมยังต้องมีเรื่องเสียใจ คุณอาจจะมีคู่แข่งในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ ยังไงคุณก็จะต้องอยู่รักตัวเองเอาไว้ด้วยนะคะ เผื่อใจเอาไว้ด้วย อยู่บนพื้นฐานของการรักตัวเองไว้ก่อนนะ อืม เป็นที่ตั้งอ่ะ อืม เป็นผู้ให้และผู้รับเสมอกันไปก่อนนะคะ ทีนี้มาดูกันสถานะของคนมีคู่ค่ะ เจ็ดถ้วย สิบถ้วย สิบดาบ <laughs> จริงๆความสัมพันธ์ของพวกคุณมีความสุขนะ คนมีคู่ เออ แต่พวกคุณมีไปหาเรื่องไปคุยเรื่องไร้สาระป่ะ แล้วมันทำให้เกิดปัญหาทำให้เหนื่อย แต่สุดท้ายยังไงครอบครัวก็ยังเป็นครอบครัว หรือว่าแฟนก็ยังเป็นแฟนกันอยู่นะคะ เออ โอเค แต่แค่อย่าคุยกันเรื่องที่เรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องที่ทำให้แบบต้องเป็นเหตุต้องทะเลาะนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครสนใจดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ กดลิงก์ ลิงก์มีลิงก์และแอดขึ้นมานะคะ ถ้า ถ้าเกิดว่า แอดไลน์มาแล้วไม่เจอนะคะ โอเคทุกคน โชคดีนะ สวัสดีค่ะ